บ่ายวันอาทิตย์ที่ 30 มกราคม วันที่ 15 ของกิจกรรม เวลาประมาณ 16.16 น.พวกเราได้มาถึงตัวอำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก และขณะนี้พวกเรากำลังข้ามสะพาน น่าจะชื่อว่าสะพานนเรศวรนะฮะตามที่ ผมได้ close นะฮะ สะพานนเรศวรนะครับน่าจะเป็นการข้ามสะพาน ข้ามแม่น้ำ ผมไม่แน่ใจจะเป็นแม่น้ำปิงหรือแม่น้ำ อะไรนะฮะแต่ก็มี เป็นแม่น้ำที่สวยงามทีเดียวนะฮะแล้วก็ ข้างหน้าผมก็จะเป็นตัวเมือง นะฮะ ตัวเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็ สะพานนเรศวรสร้างเมื่อพ.ศ. 2549นะฮะมีรูปช้างเป็นสัญลักษณ์ แล้วก็ ข้างหน้าเราจะเป็นวัดที่น่าจะเป็นวัดที่เราจะเข้ามานมัสการสมเด็จพระพุทธชินราชนะฮะ ชื่อว่าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ นะฮะ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุชั้นเอกชนิดวรมหาวิหารก็เป็น วัดหลวงนะฮะอารามหลวงชนิดวรมหาวิหาร นะฮะ ป้ายที่ใหญ่โตทีเดียวนะครับแล้วก็ มีนักท่องเที่ยว เข้ามาเยี่ยมชมเยอะทีเดียวนะครับ พวกเราได้นัดหมาย
พี่ไปถึงไหน
อะไรครับ
พี่ไปถึงไหนกันคะ
สวัสดีครับจะไปถึงเชียงรายครับ <laughs> พี่พาลูกทัวร์มาแล้วเปล่าครับ
ค่ะ
อ๋อจาก
ก็คงจะไปถึงเชียงรายเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าไปวันนี้พักที่โลกค่ะ
อ๋อพักที่โลกใช่ไหมครับครับผม
ใช่ แล้วก็วันที่3ถึงเชียงราย
อ๋อสามถึงเชียงราย ด้านหน้าก็เป็นรถ ของพวกเรา นะฮะซึ่งก็ได้รับความสนใจจาก พี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลก จำนวนหนึ่งนะฮะที่มาหยุดดู รถของพวกเรานะครับ ก็ระยะเวลาที่เราปั่นจักรยานในวันนี้ทั้งหมดก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 6 ชั่วโมงนะฮะระยะทางประมาณ100 กิโล นะครับเดี๋ยวสักครู่หลังจากที่เข้าไปในวัดแล้วผมจะถ่ายคลิปอีกครั้งหนึ่งครับ